เฮ้ยบ้านเราเนี่ยสบายจังเลยนะเดี๋ยววันนี้เขาจะไปซื้อชุดตกแต่งเพิ่มเติมด้วย
อรุณสวัสดิ์
อุ้ย ที่รัก
เฮ้ย
มีคนบ้าอยู่ในบ้านเราด้วย
ที่รักใครอ่ะเฮ้ย
พวกแกสองคนเป็นใครวะเข้ามาที่นี่ได้ไง
จะเข้าไม่ได้ได้ไงก็เราเช่าแล้ว
ฮะเช่า นี่บ้าเหรอนี่เป็นบ้านฉันนะพวกแกจะมาอยู่ที่นี่ยังไงอ่ะฉันไม่ยอมอ่ะที่รัก
สัญญาแค่ปีเดียวเองครับ
แกทำสัญญากับใครก็ไปคุยกับคนนั้นสิจะมาคุยกับพวกเราได้ไง ไปสกปรก
เฮ้ย อะไรนะ ผมเซ็นสัญญาไปแล้ว ไล่มันหมูมันหมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็สวย
ที่รัก โทรหานางพลอยก่อนดีกว่าเรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือของนางพลอยแน่เลย
พลอย
โอ้ย
โอ้ ยนั่นใครก็ไม่รู้เนี่ย
อีสองตัวบ้ามันเป็นใครวะ โทรหานางพลอยเดี๋ยวนี้เลย โทรหาสิ
มันตัดสายอะพี่
น้อยสวยแล้วอาย เจ้าไงกับสองตัวนั้นดีอะ
ไม่รู้อะ